ครับจากครั้งที่แล้วนะครับ อาจารย์ได้อธิบายถึงการทำงานอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือนะครับการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาแสดงนะครับ ในรูปแบบของตาราง และส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการเพิ่มข้อมูลนะครับ นะ อันนี้คือแต่ละส่วนนะครับก็จะมีการเกี่ยวข้องกับการใช้คำสั่ง SQL นะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือทุกคน นะครับที่จะนะครับจัดการฐานข้อมูล ให้ได้มีประสิทธิภาพเนี่ยครับ เราจะต้องมีความเข้าใจกับภาษา ของภาษา SQL นะครับ ซึ่งใครเรียนวิชาฐานข้อมูลมาแล้วก็น่าจะรู้จักคำสั่ง พวกนี้ดีนะครับ อย่างเช่นคำสั่งที่ใช้ในการดึงข้อมูลใช่ไหมครับ ดึงข้อมูลก็จะใช้คำสั่ง select เนี่ยนะครับ select คำสั่ง select นะครับอันนี้คือคำสั่ง select นะครับ select อะไรนะครับ select star ก็คือทั้งหมด หรือเราจะระบุบาง field ก็ได้นะครับ ถ้าระบุบาง field ก็ select customer I customer name คำว่า customer star อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะ ทำอะไรนะครับก็ใช้คำสั่ง select ในการดึงข้อมูล อันที่ 2 ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็คือคำสั่ง insert นะครับ insert นะครับโครงสร้าง insert ก็คือ insert into ตามด้วยตารางนะครับ แล้วก็ ในตารางนี้มี field อะไรที่จะใส่เข้าไปนะครับ ตามด้วยค่านะครับ ค่าก็คือ value นะครับ ค่าอะไรที่จะใส่ นะครับ ตัวที่ 1 ก็ใส่ตัวที่ 1 ตัวนี้ ตัวที่ 2 ก็จะใส่นะครับ ก็เรียงกันไปนะครับ จะต้องมีจำนวนเท่ากันนะครับ field มี 2 อันนี้ก็ต้องมี 2 นะครับ มีจำนวนเท่ากันนะครับ เอาละครับ คราวนี้นะครับจะมาพูดในส่วนที่ 3 ก็คือในส่วนของนะครับ การทำงานที่อยู่ในตารางนี้นะครับ อีก 2 ตัวก็คือตัว แรกก็คือจะมาพูดถึงก็คือตัวลบข้อมูลนะครับ ลบข้อมูล ทีนี้เราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เรามีการทำลิงก์มาแล้วนะครับ ก็คือชื่อว่าอะไรครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัว delete ใช่ไหมครับ delete data นะครับแล้วมีการส่งค่าไปนะครับ เป็นรหัส PID เท่ากับ 1 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างไฟล์ก็คลิกขวาครับ เมื่อกี้นี้นะครับก็คือ new file เมื่อกี้ชื่อว่า delete delete นะครับ แล้วก็ data php นะครับ delete data php ใช่ไหมครับ delete data นะครับ .php โอเคนะครับ ตัวนี้ตัวไหนไม่ใช้ก็ปิดไปก่อนก็ได้ครับ ตัวไหนเสร็จแล้วก็ปิดไปก่อน นะ โอเคนะครับ จากนั้น delete data เราก็ เปิดเขียนคำสั่งครับ เปิดสคริปต์ปิดสคริปต์ไว้รอเลย จากนั้นมันเกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลใช่ไหม นะครับ เราก็ต้อง เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเราสร้างเป็น ไฟล์โมดูลขึ้นมา ใช้ในการเชื่อมต่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ ชื่อว่า connectdb นะครับ เราก็ ใช้ฟังก์ชันเรียกเลยนะครับ ก็คือ require once นะครับ ตัวนี้ก็เป็น connect db.php นะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับ จากนั้นเราจะทำอะไรกับ ในฐานข้อมูลนะครับ เราสังเกตดูว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับ ให้ดูข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูข้างล่างเนี่ย ดูข้างล่าง ตัวนี้นะ ที่มันจะเป็นสีฟ้านะครับ เราจะเห็นว่าตัวแรกเนี่ยนะครับ มันเป็น ตัวสุดท้ายเลยใช่ไหมครับเนี่ยตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เมาส์ไปชี้ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ data ตรงนี้ครับดู PID เท่ากับ 1 ดูตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่ง PID เท่ากับ 1 ก็คือ 1 ก็คืออะไรครับ ก็คือรหัสลูกค้า ตัวต่อมาก็คือ PID PID ก็จะเท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ ตัวต่อมานะครับ มันก็จะเปลี่ยน ก็คือตัวนี้ที่ส่งค่าไปเนี่ยนะครับ ก็คือส่งตัวที่มาเป็น รหัสลูกค้า ซึ่งเราจะนะครับใช้รหัสลูกค้านี้เป็นตัวอ้างอิงในการลบนะครับ ซึ่ง นะครับ การส่งเข้าไปเนี่ยนะครับ ตัวที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ตัวที่เราเห็นเราจะเห็นว่ามันเป็น PID ใช่ไหมครับ เป็นลิงก์แล้วก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับ 1 ส่งไปนะครับ อันนี้คือรูปแบบนี้การส่งแบบนี้เขาเรียกว่าส่งแบบ get นะครับ เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ก็คือถ้าส่งแบบ post เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีค่าตัวแปรแล้วก็ค่าที่ส่งไปใช่ไหมครับ ก็คืออย่างเช่น ตัวฟอร์มเนี่ย เห็นว่ามัน มีช่องให้กรอกใช่ไหมครับ ช่องให้กรอก แล้วก็มีตัวแปรที่พา แล้วก็เก็บค่าพวกนี้นะครับ เก็บข้อมูลที่อยู่ในช่องเนี่ยส่งไป ลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบโพสต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ตัวนี้นะครับ มีลิงก์มีอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าส่งแบบ get นะครับ ส่งแบบ get ดังนั้นเราจะมาส่งแบบ get เป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ delete data เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ string นะครับ id ก็ได้นะครับ string id เท่ากับ string ขีด get นะไม่มี get นะครับ get ตามด้วยตัวที่ส่งมาก็คือ p ขีด id ใช่ไหมส่งมานะครับ ส่งมาแล้วเราจะทำอะไรก็เขียนในรูปแบบของ SQL นะ ก็คือ delete de te delete from customer เห็นไหม where เงื่อนไขเนี่ย where ที่ซึ่งนะครับที่ซึ่งนะครับ customer id เท่ากับ string อะไรครับ string id ใช่ไหมเพราะว่าเราจะลบตัวไหนแล้วก็คลิกเอาแถวนั้นเนาะโดยตัวอ้างอิงก็คือตัวรหัสนะครับ จากนั้นก็ mysql query นะครับ query นะครับ string con นะครับ string con นี่คือ connect นะครับที่อยู่ในไฟล์ connect db.php ตัวนี้นะก็คือให้ query ก็คือให้ประมวลผลนั่นแหละประมวลผลก็คือจากฐานจาก host และฐานข้อมูลนะครับ ก็คือที่เราดึงมานั่นแหละแล้วก็ตามเงื่อนไขก็คือว่า string SQL นะครับเงื่อนไขก็คือตัวนี้ก็คือให้ลบนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ echo นะครับลบข้อมูลเรียบร้อยนะครับให้บอกสถานะจากนั้นนะครับให้มีปุ่มนะครับ form action ไปที่ตัว index.php นะ index.php นะโดย input type submit value เท่ากับ value เท่ากับดูข้อมูลดูข้อมูล แล้วก็ slash form Action input type submit value อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองดูครับเป็นไงบ้างลบตัวที่ 6 ออกก่อนนะครับ Refresh ลบ delete data delete data delete D E L E T E data ผิดตรงไหนนะครับ Index delete data PID เท่ากับ 5 PID web delete require one ID string get customer where customer ID เท่ากับตัวนี้ Cust string นะครับ echo string ขอ from customer where customer ID customer ID customer ID โอเค ถูกต้อง เท่ากับ connect db delete from ผิดตรงไหน require one my s string con string sqi อ๋อ ต้องขออภัยครับตรงนี้เนาะ ลบ โอเคนะครับ 6 ลบข้อมูลเรียบร้อยดูข้อมูล 6 ลบออกไปนะครับ อันนี้คือมีการเช็ค โอเคนะครับ นี่แหละก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะ เราก็ต้องเช็คดีๆไม่มีเท่ากับนะตรงตอนแรกไม่มีเท่ากับตอน นี้ใส่แล้วนะโอเคครับโอเค เราต้องการลบอะไรอีก ครับลบข้อมูลคนที่ 5 ลบข้อมูลเรียบร้อยก็ดูข้อมูลครับก็ออกไปแล้วนะครับ โอเค นี่คือ ในส่วนของการลบข้อมูลนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง delete นะครับ แต่ก็พยายามเช็คให้ดีนะครับ เช็คให้ดี ว่า อย่างเช่น เราต้องการเหลืออะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เป็นตัวเลข สำหรับในส่วนของนะครับการ นะครับ ทำงานโดยการ ลบข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ เราจะใช้คำสั่ง delete นะครับ สำหรับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ